แซ่บซี้ด อุ้มลักขณา ยันชัดบ้านใหม่ไม่รีโนเวทหลัง บอลกฤษณะ อดีตสามีเคลื่อนไหว จะรีบซ่อมบ้านรอวันแม่ลูกกลับมาอยู่ด้วยกัน ขนของกลับกรุงเทพมหานครเสร็จสรรพแล้วสำหรับคุณแม่ลูกหนึ่งอย่างนักแสดงสาว อุ้มลักขณา หลังจากที่ตัดสินใจแยกทางกับ บอลกฤษณะ อดีตสามี หวานฉ่ำ ไผ่-น้ำตาล อวดโหมดสวีทฉลองครบรอบรัก 11 ปี สวยมาก เบส รักษ์วนีย์ อวดแซบในชุดว่ายน้ำสีขาวหุ่นเป๊ะผิวสวยขาวไปทั้งสระว่ายน้ำ ร้อนฉ่า “ยิปซี อวดทีเด็ด นุ่งบิกินี่นอนอาบแดดเผยหุ่นสวยเป๊ะอกอึ๋งเต็มเต็มตา ซึ่งล่าสุดทางด้าน บอลกฤษณะ ก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวโซเชียลด้วยการย่ารักกับลูกสาวทั้งสองคน ผ่านทาง IG Story พร้อมกับระบุแคปชั่นเชิงง้อว่าป้าจะรีบซ่อมบ้านให้เสร็จรอวันที่มาม้ากับลูกกลับมาอยู่ด้วยกันนะครับ ถึงจะใช้เวลาซ่อมนานแค่ไหน ป้าจะพยายามครับ และหลังจากที่โพสต์และข้อความดังกล่าวถูกเผยออกไปแล้วนั้น ทางด้าน อุ้มลักขณา ก็ไม่รอช้าออกมาโพสต์แซบทั้งภาพและแคปชั่น โดยคุณแม่ลูกหนึ่งก็ได้เขียนแคปชั่นบอกเอาไว้ว่า บ้านใหม่ Only No Renovate พร้อมกับปิดท้ายด้วยอีโมจิสวมแว่นตาสุด fierce ท่ามกลางเหล่าเพื่อนพ้องคนบันเทิงและแฟนๆที่ได้เห็นโพสต์ของสาวเจ้า ต่างก็ไม่พลาดเข้ามาคอมเมนต์กันสนั่น เช่น เน้นสร้างบ้านไม่สร้างภาพ สร้างบ้านไรก่อนสร้างแต่เรื่องงงบ้านที่ดีเครื่องหมายตัวหนอนคือเครื่องหมายตัวหนอนบ้านใหม่จบนะ เดินหน้าจ้าแม่อย่าหันหลังกับเดินหน้าแบบสวยๆรวยๆ เน้นการกระทำไม่ใช่คำพูด ชอบแคปชั่นจุงงง บ้านที่ดีคือบ้านที่สร้างเอง และบ้านที่มีแต่คนที่ทำให้บ้านน่าอยู่และมีความสุขพี่อุ้มกับดิสดิสคือความสุขของกันและกัน แค่นั้นพอเชิดเชิดเลิศเลิศค่ะ พี่อุ้มคนจริงรักแม่อุ้มสวยหุ่นเลิศให้ผู้ช่วยมันเสียดายค่ะ ไอดอลหนูเลยแม่รักแม่ สุดมาก แม่อุ้มรีทำไมเหนื่อย 555 บ้านใหม่ดีกว่าปังปัง สุดอัด และอื่นๆ